คำเตือน
คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดอย่าได้เอากาวมาดม อย่าเอานมมาดูด จงพิสูจน์และอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะครับ
โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีเด็กๆน้องหนูๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับผม
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับผมเออ
อืมโอเคครับผมวันนี้นะครับผมเราก็มากินกุ้ง
กุ้งดี
สดๆอ่ะครับนั้นๆเออก็สดจากตลาดเลยเออ
สดจากอะไร สดจากตลาดน้ำไงสดจากน้ำทะเลเออ
ไม่ใช่ เออก็นี่นะครับผมก็เออก็เออนี่นะเออ
เออครับเออ
โอเคก็นี่นะครับผม
คืออะไรอ่ะ
น้ำจิ้มก็ซีฟู้ดตำเองเออ
อืม
ว่า
ผักกินกับก็จะมีอ่าผักชีชีลาว
ผัก เออใช่ผักชีลาวแล้วก็หอมหลอด
แล้วก็หอมแล้วก็ผักกาดขาวเออไม่ได้พูดอะไรมากมายหรอกครับนั้นๆ
เออ
อืม
ใช่
กินอย่างเดียวใช่ไหมใช่ก็
ใช่ ยายก็จะกิน
นูนิดนี่กินกุ้งแบบสดเก่งนะนูนิดน่ะ
เฮ้ยนี่ไม่เคยกิน
น้ำจิ้มเราราดเลยใช่ไหม
อืม ทีเลย
เอาราดเลยโอเค
เอ้ยเอ้ยเขาอันไม่ได้เรียกลาด
มันก็
เขาเรียกอะไร
เขาเรียกโรย
เรียกโรยอ๋อโรยนะครับผม
มันไม่ใช่ผง
มันไม่ใช่
คนโรยลงไปเลยครับผมเอ
อุ้ยอุ้ย้
ย
เอาดูน่า
เฮ้ยทุกคน
เออ
จัง
น่ากินโพด
โอ้
แดง
อ้วนลุยดิ
แดงจึงคืน
หืม
ไม่ถึงอะไรพี่
บักพริก
อ๋อ
อ้วนเปิดฉากดิชิมก่อนเลย
เย้
รสชาติยังไงเนาะ
กินพริกด้วยพี่กินพริกด้วย
โอ้กินแรงดี กินเข้าไป
เออ
อร่อยไหม
อื
เป็นไง
ผักตามผักตาม
ม อร่อย
จริงไหม
จึงหวานจ้อยๆเลย
ปอนตามปอนตามดิ
เอาปอนตาม
ตามเหรอ
เออ
เลยไม่อยากเสียแต่กระเพาะอาหาร
ดูก่อน
กินพริกให้ดูไหมพี่แบบอยากโชว์เด็กน้อย
กินไปเลย
โชว์ก็โชว์ไป
กระเทียมก็ด้วย
เอาละไม่ต้องเอาหรอกเดี๋ยวตาย
อืมไม่ตายหรอก
อืม
เอาเหรอ
อืมที่แน่ๆเผ็ด
กินได้ไหม ล้างงั่ง ว้า
เป็นไง
ว
อืม
เป็นยังไง
อร่อยจริงหรือเปล่า
โคตรอร่อย
อืม
เอาไหม
จริงไหม
ไม่เขา
ไม่ขาวไม่ขาว
ถ้าไม่คาวหนูนี่ก็จะกิน
นิดลองดิ
ไม่
ฮะก็ได้
ไม่ขาว
แน่ใจ
ผมว่าคาวนะพี่
ข้าวอะไร
คาวเดียวหมด
อ๋อข้าวเดียวหมด
พาม
แต่ว่ากุ้งมันตัวใหญ่นะ
มา
ขาวไหม
หนึ่งสองสาม
ไม่นะ
ผมว่าคาวพี่
ข้าวเดียวหมด
เออก็คาวเดียวหมด
อืม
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 อร่อยจริงนะ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
อืม
อืมกุ้งเนี่ยเกือบร้อยตัวแต่ว่าหัวกุ้งมีอยู่สามหัว
ใคร
ไอปอนกินหมด
ใช่ไอ้ปอนกินหมดมันแบบ
บอกว่าแจกหัวกุ้งมั่งกินหัวกุ้งไปด้วยเลย
ใช่ มันแกะปุ๊บแล้วมันดูด
อืม
แบบนี้เลยดูดูไอ้ปอนจะทำให้ดู ไหนทำแบบที่ตอนแกะให้ดูหน่อย
โอเค กินแล้ว
อ่ะ
อืม
เกมเอาเกมวันนี้ง่ายๆเลยเดี๋ยวพี่บอยเป็นกรรมการ
อะไรเกมอะไร
ก็คือ
ก็คือเกม
จะให้ปังปอนกับดูนิดทีมเดียวกันไอ้คิมคนเดียวกินกุ้งแล้วพี่จะเป็นกรรมการเป็นฝั่ง
อืม โอ้ ยุติธรรมสุดแล้วใช่ไหม
เอามันเด็กน้อยไง
ค่ะ
มันเด็กน้อยแต่ว่าดูหน้าดิ
ไหนละต่อ เดี๋ยวให้เขาต่อ
แบบไม่ยอมแพ้เลย
ทั้งหมดมีอยู่สามแถวเอาหนูนิดหนูนิดกับปังปอนกินสองแถวนี้เออไม่ใช่หนูนิดกับปังปอนกินแถวแถวแรกไอ้คิมกินสองแถวข้างหลังคนเดียวมาเดี๋ยวพี่เป็นกรรมการ
ฮะ
เอาพี่ไม่กินหรอ
จะเป็นกรรมการ
อะไรบอย
อะไร
นี่นะแถวแรก ถวแรกปังปอนกับหนูนิดแถวแถวหนึ่งกับแถวสองมันมีสามแถวนะแถวแถวสองกับแถวสามเนี่ยปังปอน
ไอ้กินใช่ไหม
เออไอคิม
ทุกคนดูยุติธรรมแล้วใช่ไหม
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้นี่ของแถวสามนะ
ยุติธรรม ถ้าใครแพ้
<laughs>
ถ้าใครถ้าใครแพ้คลิปหน้าเจอกันแกล้ง
นี่
อ๋อ
เออ
ได้
A few moments later.
แล้วโอเคเราอธิบายใหม่อะ
ยี่
แถวแรกนะ
อืม
ปังปอนกับหนูนิดของไอคิมนะแถวสองกับแถวสาม
อืม
อ่ะสามสองหนึ่งเริ่ม
สองเท่าอันนั้นน้อน
เลย
ใจเย็นไม่ต้องรีบก็ได้ อืม เดี๋ยวเราแป๊บนึงมึงจัดไปนั่งนี้ก่อนเออเสียงเวยหนาอ้วนอ่ะเอ้ยนิด
Okay.
เราต้องชนะเราต้องชนะ
สู้สู้ นิดสู้สู้นิดนิดสู้สู้นิดสู้สู้นิดกินคำเดียวเลยพี่บอยจะป้อน
ไม่ไม่เป็นไร
ของพวกของนิดแถวแรกใช่ไหม
ใช่
เออ
เกี่ยวอะไรทำไมเอามาหมด
ดูไอ้คิมกินดูไอ้คิมกิน
อ้าว ดูดูดิดู
อะไร
รู้ไม่ให้ผมหยิบเออ
เขารีบกินไง
ใครแพ้โดนกูบอกไว้เลยไอ้คิมหมดแล้วแถวแรกแถวหนึ่งละ
ก็ดูดิไม่ให้หยิบอ่ะเออเห็นไหม
นิดสู้ดินิดอาปากอาปากเร็วอาปากอาปากดิเร็วมันจะไม่หมดกัดเออ วัน
หืม
วัน
อืมทุกคนอิ่ม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โกงว่ะ
ไม่ได้โกงโกงตรงไหน
นิดนิดรีบ
นะ
เราจะช่วยเราช่วยเราช่วยช่วยหนูนิดดีกว่าเราช่วยหนูนิดเราช่วยหนูนิด
ช่วยปังปอเลย
อืม
นี่ครับทุกคน
อ้าว
ขอกินผักหน่อยแล้วกัน
Okay.
ไม่ต้องรีบยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วอืม
อืม
ใครหมดก่อนคนนั้นแพ้นะทุกคน
อืม
เราไม่ต้องรีบ
เออเผ็ด
ไม่เห็นจะเผ็ดตรงไหนเลย
มันเผ็ดน้ำจิ้มเพราะมัน
อืม
ใส่พริกเยอะ
กุ้งแบบนุ่มหวานอืมแบบสุดยอดมากเลย
กุ้งเค็มไม่ได้หรอพี่
ไม่ได้
เอาเราใส่เราใส่เกลือมันก็เค็มนะ
อืม
เอาอันนี้เราไม่ได้ใส่เกลือไง มันก็เลยไม่เค็ม
เอาตกลงแถวไหนเป็นแถวไหนละงงมาก
แถวหมุน
ยังไง นี่แถวแรกนี่แถวสอง
อืมขอถาม
เริ่มอืดแล้วเริ่มอืดแล้ว
แถวสามหมดแล้ว
หนูนิดทำไมไม่สู้หนูนิด
อืมเอาไปละ
กุ้งแม่งตัวใหญ่จริงว่ะ
ดูทุกคน
เออ
อืม
ปอนกินยั่วๆดิปอนอย่าให้กินยั่วคนเดียวดิอืมกว้างตัวเบลเลอร์เลยบุมบัมซัมเบ้ น้องปอนจะกินแล้วนะฮะสามสองหนึ่งไป
ไปเลย
อืม
เป็นไงเป็นไง
เป็นไง
อืมโคตรอร่อย
สูตรไหม กินผักด้วยกินผักด้วยจะได้ไม่คาว
เดี๋ยวครับ
อืม
จับท้องว่ะกูทำเส้นตัวเอง
ผักชีก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
หนูเนททำไมกินน้อยจังสู้เลยสิ
หนูนิดจะยอมแพ้แล้วหนูนิดคลิปหน้าหนูนิดโดนแน่
เนี่ยเนี่ยตัวใหญ่เงี้ย สู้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 เอาปากบ้อมเออกัดนิ้วพี่ด้วยกินได้หมดเนี่ย กัดกัด
ไม่สู้ว่ะ
เออ
กินไม่ได้อ่ะ
ทำไม
อิ่ม
อ่อนเนาะคลิปหน้าเดี๋ยววันเจอ
ไม่ได้ไม่ยอม ไอ้ปอนต้องเป็นคนโดน
โอ้โหทุกคนดู จากเต็มถาดนะเหลือแค่นี้แหละ ดูดิกุ้งอ่ะ ดูตัวนี้
เฮ้ยกินแถวล่างบ้างก็ได้
ไม่มึงกินคนเดียวมึงไหวไง
ไม่ไหว ยังสี่ตัวนะ
โอ้มันเหลือแต่จะออกทางเก่าแล้วทุกคนกินเข้าไปอ่ะ
อืม
ไอ้ปอมมึงโดนแน่คลิปหน้ามึง
อร่อยเฉย อืมอืมกินเร็ว ดู
แป๊บนึงเคี้ยวยังไม่หมดเลย
ไปอ้วนเหลือสามตัวนั้นเหลือสี่ตัวอ้าวคนละสองตัวนี่คือชนะเลยอ่ะบึ้ดจะบึ้ดบึ้ดจะบึ้ด ไปแล้วไปแล้ว อ้วนไปแล้วอ้วนเหลือตัวสุดท้าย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 แล้ว
เฮ้ย เอา
แล้วแล้ว
อ้า เอ้ยมาตกมือ
ดู ยังเหลือ
ได้คนแพ้แล้ว
อืม
โอเคครับผมคือตอนนี้ฝ่ายหนูนิดกับมังกรแพ้นะครับผมเหลืออยู่กี่ตัว
สองตัว
เหลือสองตัวแพ้
คลิปหน้าทำโทษอะไรดี
คลิปหน้าทำโทษอะไรดีวะ
ไม่ต้องบอกให้น้องๆเราลุ้นกันเอา
เออ
อืม โดนแน่
ทำไมเรากินผักไม่เก่งวะผักไม่หมดนะ ขอถามหน่อยครับขอสัมภาษณ์คุณนิดกับคุณปอนหน่อยครับทำไมกินไม่ชนะขนาดคุณสองคนทำไมขนาดคุณต่อให้คุณทั้งสองตัว
อืม
มันจะออกทางเก่าแล้ว
ถามพี่คิมดินักกินตัวจริงเนี่ย
นักกินจุอันดับหนึ่งของประเทศไทยวาซาน
นู นูหนึ่งไหมนูหนึ่งนักกินกินเอสแลกไม่ได้ครึ่ง
อืม ใช่ไม่ได้ครึ่งเลยจริงๆ
ตัวสุดท้ายนี้ก็กินซีเล่นอะไรอ่ะ
ดูหน้าตรงนี้ดูหน้าตรงนี้
ไหนบอกว่าชอบกินกุ้ง
อืม
แต่นี้ไม่ชอบกินสดสดดิบๆแบบนี้ไง
ทำไม
มันไม่อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยสิ
อืออร่อยสุดๆแล้ว
โอเคก็ตามที่ทุกคนเห็นนะครับผมก็พี่คิมเป็นฝ่ายชนะนะครับผมเออเดี๋ยวพี่เนี่ยคลิปหน้าเดี๋ยวพี่คิดคิดก่อนว่าจะลงโทษมันด้วยอะไรลงโทษอะไรดีวะ
ชนะเว้ย
พี่บอยมากินเข้าไปเลย
มีแล้วอยู่ในหัวนี่แหละ
กินเข้าไปกินเข้าไป
อย่าเพิ่งบอกให้น้องๆรู้เดี๋ยวมันจะไม่ลุ้น
ลงโทษอะไรดีวะลงโทษอะไรดี
หืม
คิดไม่ออกวะ
จับโยนลงสระน้ำ
ไม่
อย่าอย่าหาทำ
เอาเพราะว่าแพ้แล้วลงเลยโอเคครับผมก็ตอนนี้คือฤดูหนาวแล้วนะ
เอา ใช่
น้องๆหนูเตรียมดูเลยครับผมคลิปต่อไป
เฮ้ยไม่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 บอย
ฮะ
แบบนี้สนุกกว่า
อะไร
เอาน้ำแข็งมาแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่โอ่งแล้วก็เอาน้ำเต็มๆแล้วลงไปแช่หนึ่งหนึ่งนาทีนี่คนคนแพ้
เออ หนึ่งนาที โอเคโอเคครับผมก็นี่ครับต่อไปนะครับผมเราจะแกล้งคือหนูนี้กับปังปอนฝ่ายที่แพ้คือเราจะซื้อน้ำแข็งมาเยอะๆแล้วก็เอาใส่โอ่งแล้วก็เติมน้ำให้เต็มแล้วให้สองคนนี้ลงไปแช่ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งก็ได้หรือสองนาทีนะครับผมเออแล้วค่อยขึ้นมานี่คือบทลงโทษสำหรับคนที่ขี้แพ้
ใช่
เฮ้ยพี่บอยก็กินเข้าไปสิกินเข้าไป
ไม่คนขี้แพ้ขี้แพ้ขี้แพ้
ไอ้ขี้แพ้
ไอ้ปอนก็ขี้แพ้
เฮ้ย
อืม
โอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็รอติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะจัดให้มันแจ่มแจ่ม